โอเคครับหนึ่งในหุ้นซึ่งเราเลือกเป็น1ใน 5 หุ้น Quarterly Pick ของเราใน Q4 ด้วยนะ ก็คือตัว AEON นะครับเช้าวันนี้นะครับ ICE มีการอัปเกรดตัว Target Price ขึ้นมานะครับพร้อมกับมุมมองนะครับมาพบกับ ICE กันเลย ICE สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่บอมสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ ก็
เชิญเลย
วันนี้มีอัปเดต AEON นะครับเป็น Preview แล้วก็ <coughs> ปรับราคาเป้าหมายขึ้น จากเดิม 114 เป็น 135 นะครับ ก็ <coughs> paper นี้มีปรับประมาณการกำไรขึ้นนิดหน่อย มีปรับ target price to book ขึ้น นะครับ ก็เห็นว่า AEON เองจริงๆ ราคาหุ้นก็ฟื้นตัวนะจากต่ำ100ขึ้นมาตอนนี้อยู่ประมาณ 120 นะครับ แต่ว่าถ้าดูโดย fundamental valuation angle เนี่ยยังถือว่า laggard กลุ่มอยู่นะครับ เพราะว่าถ้าดูแล้วเนี่ย PE ตอนนี้กำลังค่อยๆ ลดลงนะเหลือ 8 เท่านะตาม earning growth ที่กลับมา ROE ค่อยๆ เพิ่มขึ้นนะครับจาก 11%เมื่อปีที่แล้วเนี่ย น่าจะขึ้นมาอยู่แถวๆ 13%ได้ในอีก 2-3 ปีข้างหน้านะก็คือ ROE พลิกเป็นขาขึ้นนะครับ Price to book ยังอยู่แถวๆ 1 เท่า นะฮะดังนั้นก็ยังคิดว่ายังมี room ให้ AEON ยังไปได้ต่อนะด้วยทิศทาง earning momentum ที่ Q2 ดีขึ้นนะครับแล้วก็ครึ่งปีหลัง น่าจะดีขึ้นกว่าครึ่งปีแรกนะครับ <coughs> หัวข้อวันนี้มีด้วยกัน 3-4 อันนะครับ อันแรกเป็น earning preview นะครับ เราคาดกำไร Q2 ของ AEON กำไร Q2 AEON เนี่ยก็จะเป็นช่วงมิถุนาจนถึงสิงหา นะครับ แล้วก็น่าจะรายงานในช่วงประมาณวันที่ 8 หรือ 9 ตุลาคมนี้นะครับ ยังเห็นทิศทางที่ดีนะน่าจะบวกขึ้นได้ 8% Q on Q แล้วก็ 2% year on year นะครับ ตัวเลขเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 830 ล้านนะครับ driver หลักๆเนี่ยก็จะเป็นตัวกำไรจากการขาย NPL นะครับที่จริงๆเป็น seasonal แหละเขาจะมีทุก Q2 แล้วก็ Q4 นะครับแต่มานี้คาดว่าจะอาจจะมีเข้ามาประมาณสัก100 ล้านบวกลบ นะครับ NIM น่าจะดีขึ้นนิดหนึ่ง8 basis point Q on Q ตามทิศทาง cost of fund ที่ค่อยๆ ลดลงนะครับตามพวกดอกเบี้ยนโยบายพวกนี้แล้วก็ดอกเบี้ยในตลาดที่มันปรับตัวลดลงนะครับ กับส่วนสุดท้าย credit cost นะครับในเชิง year on year อาจจะปรับลดลงได้ประมาณสัก 70 basis point นะฮะตาม asset quality ที่ควบคุมได้ดีขึ้น แล้วก็ NPL ที่ยังอยู่ในระดับที่ทรงตัวไม่ได้มีการ write off ที่มากมายนะครับ อันที่2นะครับมองไปในครึ่งปีหลังนะฮะครึ่งปีหลังของ AEON เนี่ยก็เราคิดว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างดีนะครับทิศทางกำไรระดับ 700-800 ไปปลายๆแบบนี้น่าจะ maintain ได้ต่อไตรมาสนะครับเพราะว่าครึ่งปีหลังเนี่ยคิดว่า credit cost น่าจะปรับตัวลงได้ต่อนะมาอยู่แถวๆสัก 7.5 ถึง 7.7% นะครับเทียบกับครึ่งปีแรกที่อยู่ประมาณ 8% เนาะต้องบอกว่า AEON เนี่ยมีการปรับทั้งการวิธีทวงถามหนี้การฟ้องร้องที่เร็วขึ้น นะครับแล้วก็ Credit Scoring Model ที่เข้มข้นขึ้นเนาะตั้งแต่ปีกว่าๆมาแล้วเนาะแล้วก็เริ่มเห็นผลในตัวเลขเนี่ยการตั้งสำรองมาโดยตลอดนะครึ่งปีหลังก็ยังเป็นทิศทางที่เราคิดว่าจะมีตรงนี้เข้ามาเสริมตัว bottom line ได้อีกนะครับแล้วก็น่าจะ offset ตัวค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มเข้ามานะในครึ่งปีหลังนี้ AEON มีแผนพวก marketing budget อะไรพวกเนี้ยที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะก็อาจจะทำให้ cost to income เนี่ยกระเถิบมาอยู่สัก 42-43% จากที่เหลือ 41% ในช่วงครึ่งปีแรกนะครับแต่อย่างไรก็ตามกำไรครึ่งปีหลังเราเชื่อว่าจะดีกว่ากำไรครึ่งปีแรกเล็กน้อยนะครับอันที่ยังเป็นข้อตำหนิก็คือสินเชื่อนะยังไม่ได้เติบโตได้ดีนักนะใน Q2 แล้วก็เราเชื่อว่าครึ่งปีหลังก็คงยังไม่ได้เห็นเพิ่มขึ้นมากนะเนื่องด้วยภาวะเศรษฐกิจการ spending ที่ยังไม่ได้กลับมาดีนักนะครับแล้วก็การอนุมัติที่เข้มงวดขึ้นนะครับแต่ว่าฝั่ง cost เนี่ยจะเป็นตัวช่วยในครึ่งปีหลังนะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือภาพ external factor บ้างนะครับก็จากที่รัฐบาลใหม่เนาะเดี๋ยวก็จะมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นเข้ามาผมคิดว่า AEON ก็เป็นรายหนึ่งที่มีโอกาสได้รับประโยชน์นะครับหลักๆแล้วเนี่ยโปรเจกต์อย่างเช่นมาตรการคนละครึ่งเนาะถ้าเอากลับขึ้นมาได้นะครับก็จะทำให้มีเม็ดเงินหมุนเวียนที่ดีขึ้นแล้วก็ทำให้ในช่วงที่ผ่านมาเราเห็นว่า AEON ก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้ในเรื่องการเก็บหนี้ debt collection พวกนี้รวมถึง bad debt recovery ด้วยนะครับก็น่าจะเข้ามาเป็นตัวกระตุ้นส่งเสริมในช่วงครึ่งปีหลังนี้เนาะให้บรรยากาศการจับจ่ายใช้สอยการใช้บัตรแล้วก็การจัดเก็บหนี้เนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่มา offset ตัว risk ในฝั่ง US tariff นะครับแล้วก็ในฝั่ง Cambodia ที่ มีข้อพิพาทกันอยู่ต้องบอกว่า AEON เองจะมี operation ที่ Cambodia ด้วยนะครับคิดเป็นประมาณ 7-8% ของรายได้เนาะแต่ว่าผลกระทบเบื้องต้นยังไม่ได้เยอะมากนะครับเพราะว่า ฐานลูกค้าหลักๆเนี่ยอยู่ในโซนเมืองเนาะไม่ได้อยู่ในโซนชายแดนอย่างที่มีข้อพิพาทกันนะครับ ส่วนสุดท้ายเรามีการปรับประมาณการกำไรขึ้นนะครับ 1.5% แล้วก็ 1.7% ในปีถัดไปนะครับหลักๆแล้วเนี่ยเรา assume ดอกเบี้ยนโยบายจะมีคัดอีก1ครั้ง ในเดือนธันวานี้นะครับก็ส่งผลให้ ต้นทุนทางการเงินในปีหน้าเนี่ยลดลงเนาะแล้วก็เป็นบวกกับประมาณการกำไรของเรานะครับก็เบื้องต้นมองกำไรปีนี้ของ AEON อยู่ที่ 1,400 นะก็จะโตขึ้นมาได้ค่อนข้างเยอะ นะครับ20%แล้วก็ปีหน้าน่าจะ growth ได้ต่อประมาณสัก 8%มาอยู่ที่ 3,700 นะครับ PE เองก็จะปรับตัวลงจาก 10 เท่าเหลือประมาณสัก 8 เท่าบวกลบนะซึ่งผมคิดว่าก็ อยู่ในโซนที่ยังค่อนข้างถูกอยู่ ก็เลยยังยืน outperform rating ราคาเป้าหมายใหม่ 135 จากเดิม 114 นะครับ ปรับ target price to book ขึ้นเป็น 1.14 เท่า จากเดิม 0.96 เท่านะครับ ตรงนี้มีปรับ 2 ส่วน นะครับ แล้วเอา beta ลงเหลือ 1.1 จาก 1.24 นะครับ ก็ต้องบอกว่า 1.1 เนี่ยมาจากค่าเฉลี่ย 5 ปีย้อนหลังนะ ก็ปรับให้มันอัปเดตมากขึ้นนะเมื่อเทียบกับของเดิมนะ แล้วก็ risk ของ AEON ก็ดูน้อยลงเยอะนะเมื่อเทียบกับในอดีตที่มีทั้ง debt restructure NPL ที่มันผันผวนนี่ NPL ลดลงมา 4-5 ไตรมาสแล้วนะครับ กับอีกส่วนหนึ่งก็คือ ROE long term ก็ดีขึ้นด้วยนะครับ เรามองที่ 13 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับประมาณการล่าสุดของเรานะจากเดิมเราทำไว้ 12.5 นะครับ ก็ทำให้หุ้นมี premium valuation ที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ราคาเป้าหมายใหม่มี upside อยู่ประมาณสัก 12%นะครับ เทียบกับราคาปิดวันศุกร์ แล้วก็ dividend yield เฉลี่ยปีละ 4 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับงั้นก็มีประมาณเท่านี้ครับสำหรับ AEON
โอเคไอ้พี่อยากเวลาเราแนะนำเป็นรายไตรมาสเนี่ยเราดูยาวๆนิดนึงนะครับมันต้องมีทั้งประเด็นความเสี่ยงประเด็นบวกประเด็นลบเนาะนะครับแต่ผมเน้นไว้นิดนึงนะเวลาดูtime frame ของ เรื่องนี้นะครับผมอยากให้ดูแบบ
ครับ
ภาพยาวนิดนึงนะครับรายไตรมาสนะครับซึ่งหนึ่งในประเด็นเอาเรื่องความเสี่ยงก่อนแล้วกันเมื่อกี้ไอซ์พูดมาดีครับพี่ชอบว่าเวลาเราพูดถึงหรือเราแนะนำหุ้นตัวไหนเนี่ยต้องพูดทั้งประเด็นบวกและประเด็นลบเอาประเด็นความเสี่ยงเรื่องของรายได้ในกัมพูชาก่อนไอซ์บอกว่ามันมีอยู่ประมาณ 7-8% นะครับถามไอซ์นิดนึงแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยไอการตั้งสำรองว่าเราจะตั้งมันมีโอกาสที่ management จะตั้งไม่ตั้งเนี่ยซึ่งเราก็บอกไว้ก่อนนะว่าถ้ามีก็มีโอกาสไม่ได้หมายความว่ามันไม่มีโอกาสนะแต่ว่าถ้าเราดูจาก
ครับ อืม
coverage ratio สำหรับการปล่อยพวก CLV ต่างจังหวัดไอ้ต่างๆประเทศเพื่อนบ้านนะครับส่วนใหญ่หน้าตักเขากันไว้เยอะมากแค่ไหนอะไอซ์
อืมโอเคก็ตอนนี้จริง coverage ratio มันค่อยๆปั๊ม up ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเมื่อก่อนอยู่มานัก130
อืม
140ตอนนี้ขึ้นมาเกือบๆ 170% แล้ว นะครับ
อืม
ก็ถือว่าเขาก็ build cushion ตรงนี้ได้มากพอสมควรนะครับทั้งของต่างประเทศด้วยแล้วก็ของผลกระทบพวก US tariff นะครับผลกระทบต่างๆเนาะจริงตอนไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมาก็มีใส่ overlay เข้าไป 200-300 ล้านนะครับ
อืม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ปิดโอกาสนะว่ามันจะมี เรียกว่า overlay จากทางฝั่ง Cambodia เข้ามานะถ้ามาก็อาจจะมา Q2 นี่แหละแต่ตัวเลขเรายังไม่รู้นะแล้วคาดการณ์ไม่ได้นะครับอันนี้เป็น
อืม
risk ระยะสั้นสำหรับประมาณการของเราใน Q2 นะครับแต่ว่าผมคิดว่าอันนี้เนื้อหามันไม่ได้น่ากังวลมากนักเพราะมันเป็นช่วงสั้นแล้วก็เป็น
อืม
operation ที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็เป็น เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น one time เนาะดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเลขที่ทำมันก็มี
อืม
risk ตรงนี้ด้วยนะที่เราไม่ได้ใส่เข้าไป นะครับแต่ว่าถึงงบออกมาจริงแล้วมันมีเข้ามาผมคิดว่าพอแยกออกมาแล้วดูเนี่ยเราดู
อืม
core performance เนี่ยคิดว่าน่าจะยัง เติบโตได้ดีอยู่เหมือนเดิมเนาะดังนั้น
อืม
part นี้ก็อาจจะเป็นแค่ปัจจัยรบกวนระยะสั้นแค่นั้นเองไม่ได้มีผลต่อ เรียกว่าพื้นฐานหรือเทรนด์ในระยะยาวของ AEON นะครับ
ซึ่งลูกค้าของ Cambodia ที่เป็นลูกค้าของ AEON ส่วนใหญ่นี่คืออยู่ตรง อยู่หัวเมืองถูกไหมไม่ได้อยู่ตรงชายแดนถูกไหมครับ
ใช่ส่วนใหญ่อยู่ตัวเมืองแล้วก็เป็นสินเชื่อผ่อนมอเตอร์ไซค์เป็นหลักนะครับ
อ๋อโอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็น fact ก่อนนะต้องอธิบายก่อนว่ามันมีเรื่องนี้นะฮะแต่เรามองยังไงคือหนึ่งคืออาจจะเป็นลูกค้าที่อาจจะไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงสำหรับชายแดนนะครับแล้วก็มีเรื่องประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไซส์ของพอร์ตก็อยู่ประมาณสัก
ครับ
7% โดยประมาณนะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ย8-90%
ครับ
เนี่ยยังอยู่ในฝั่งตัวประเทศไทยอยู่ซึ่ง operation เนี่ยส่วนใหญ่มันก็เริ่มดูดีขึ้นไอซ์แตะนิดนึงคือจริงๆแล้วเดี๋ยวเรากำลังจะพูดใน
ครับ ถูก
quarterly ด้วยนะครับเพราะว่าใน quarterly รอบนี้เรามองเป็นกลุ่มการเงินแต่ด้วยความที่ว่ากลุ่มการเงินหลายตัวตอนนี้ upside มันเริ่มเต็มนะครับมันเด้งขึ้นมาแรงมากนะครับ
อืม อืม
KCE เอ้ยโทษทีสวัสด์อย่างเงี้ย MTC อย่างเงี้ยมันเด้งขึ้นมา 30-40% เราก็เลยมาหาหุ้นตัวนึงที่มันอาจจะได้ประโยชน์จากเรื่องของมาตรการการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเฉพาะภาพต่างจังหวัดนะถามไอซ์นิดนึงในอดีตเนี่ยเวลามันมีเงินลงไปในต่างจังหวัดเช่นโคเพลนะครับกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือแม้กระทั่งพืชผลเกษตร
ครับ
production ที่ Q4 มันเริ่มฟื้นน่ะปกติแล้วคำว่าถ้ามันจะเป็นบวกต่อบริษัทเนี่ยเวลามันเป็นบวกต่อ AEON เนี่ยมันเป็นบวกในแง่ไหนหนึ่งคือ loan growth โตหรือว่ามี cash collection หรือว่า ตัว coverage กับตัว credit cost เป็นขาลงนะครับมันบวกในแง่ไหนครับ
โอเคส่วนใหญ่จะไปบวกในขาการจัดเก็บเงินจากลูกหนี้ นะครับก็คือทำให้ลูกหนี้มีกินมีใช้มากขึ้นมี
อืม
เม็ดเงินหมุนเวียนมีสภาพคล่องที่ดีขึ้นเนาะมันก็จะส่งผลมาที่ ตัวเลข NPL แล้วก็ตัวเลขการตั้งสำรองที่มันลดลงนะครับก็อันนี้ถามดีเพราะว่าผมเองก็กำลังเก็บอยู่นะเพราะว่าคนละครึ่งเนี่ยมันมีมา5เฟสแล้วเนาะในอดีต
อืม
นะครับผมก็ไปลองเก็บดูก็พบว่าเฮ้ยจริงๆมันช่วยได้นะโดยเฉพาะเฟส2เฟส3นะครับแต่เฟส4เฟส 5เข้าใจว่าเม็ดเงินมันเล็กลงนะมันก็ไม่ได้เห็น
อืมเผ็ดเยอะ 2-3อะเงินเยอะ
impact มากนัก นะครับแต่ว่าเฟส2เฟส3ที่ตัวเลขมันเยอะหน่อยเนี่ยเราเห็น
อืม
NPL ของทั้งกลุ่มจำนำทะเบียนกลุ่ม Personal Loan เนี่ยมันปรับตัวลงแบบค่อนข้างชัดเลย 1-2 ไตรมาสในช่วงที่มีมาตรการนี้เข้ามานะครับ
อืมผมเสริมไอซ์นะก็ถ้าเรานับทุกเฟสนะเม็ดเงินมันก็จะอยู่ประมาณ200,000 ต้นๆน่ะผมจำไม่ได้ว่า 201,000หรือ220,000นะแต่หลักๆอย่างที่ไอซ์พูดอะเฟส3มันเงินเยอะ
ครับ
นะครับเฟส4เฟส5เนี่ยมันลงมาเหลือประมาณสัก 20,000 กว่าถึง 30,000นะในเฟส3เนี่ยเฟสเดียวเนี่ยเป็นแสน นะเพราะตอนนั้นเนี่ยมันให้1,500
ครับ
บาทต่อคนด้วยนะครับเฟส4เฟส5เนี่ยมันลงมาเหลือประมาณ 1,200 แล้วก็800นะครับอันนี้คือต่อคนนะแล้วก็วงเล็บว่าอย่างเฟสสุดท้ายเนี่ยให้แค่ประมาณ800 บาทต่อคนแล้วก็150 บาทต่อวันนะครับแต่ว่าไอ้เฟส3มันเยอะจริงซึ่งค้าปลีกเหมือนกันครับ ตัวเลขที่ไอซ์พูดมาคล้ายๆกันคือ ช่วงเฟส3บวกลบอะช่วงนั้นน่ะโหตัวเลข same store sales growth อื่นๆมันก็เด้งกันหมดเลยนะครับอ่ะนี่คือ1ในตัว
อืม
quarterly pick 1ใน5ตัวของเรานะครับซึ่งวันนี้
ครับ
up ICE upgrade มา target price ด้วยนะครับ valuation PE ลงมาเหลือ8เท่านะครับ price per book 1นะครับ 1.06 นะครับแล้วก็ dividend yield 5.5 นะครับก็ดู valuation แล้วค่อนข้างมีความน่าสนใจนะครับอ่ะนี่คือภาพรวมของหุ้นตัวแรก AEON นะครับวันนี้ขอบคุณทาง ICE มากครับ
ครับขอบคุณครับ